เกี่ยวกับ
ครับ
ที่พักเพราะน้ำท่วม
ครับ อืม
ผมก็เลยผมก็นั่งดูทีวีอยู่ก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง ถือถุงก๊อบแก๊บแล้วก็
อ่า
ถือรองเท้าในในถุงก๊อบแก๊บเนี่ยก็มีเสื้ออยู่ตัวหนึ่งเดินร้องไห้มานะครับ
ครับ
แล้วเขาก็นักข่าวก็ถามว่าพี่จะไปไหน
อืม
เขาก็บอกว่ายังไม่รู้จะไปไหนเลย
ครับ
เขาก็ จากจุดนั้นน่ะทำให้ผมเลยตัดสินใจใช้โฮมสเตย์
อืม
ในการประสานเอาคนที่มีปัญหาน้ำท่วมบ้านนะครับไปนอน
ครับ
อืม
ซึ่งผมก็ช่วยได้ประมาณ สองพัน กว่า
อื
สองพัน
ม
จนกระทั่ง
กว่าคน
สองพัน กว่าครอบครัว
อ๋อครับ
อืม
นะครับจนกระทั่งว่าเกิดเหตุการณ์โควิดขึ้นมา ผมก็ถามตัวเองว่า เราช่วยคนทั้งประเทศมา
อืม
ทำไมเมื่อบ้านเกิดเกิดวิกฤตเนี่ยทำไมเราไม่ช่วย
ครับ เออเป็นไง
นะครับสิ่งที่ผมทำตอนแรกก็คือเรื่องหนี้
ครับ ครับ
นะครับแก้ไขปัญหาหนี้โดยที่ว่าผมก็ใช้ Facebook ผมนี่แหละ
อืม
นะครับแล้วก็มีคน
ออนไลน์เนี่ยสื่อสารกัน
มีคนก็ก็ส่งมาทาง Messenger
ครับ ครับ
วันๆผมก็นั่งตอบอยู่ เจ็ดแปด ชั่วโมงไม่ต้องทำหากินอะไรก็ตอบอยู่ใน Messenger เนี่ย
<laughs> ช่วงช่วงที่เกิดโควิดใหม่ๆเลย
ครับเริ่มต้นใหม่ๆเนี่ย
ครับ อ่า
จนกระทั่งว่ามีคนก็บอกว่าพี่ตั้งไลน์สิ
อ่า รายกลุ่มนะเป็นรายกลุ่ม
เอาไลน์อะไรดีผมก็บอกว่าเอาไลน์ภูเก็ตไม่ทิ้งกันก็ได้
ครับอ่า
นะครับตั้งกลุ่มแรกก็คือห้าร้อยคนปรากฏว่าสองวันขึ้นไปสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดคน
ครับ เออ
ก็มีคนด่าผมอีก
ครับ
หาว่า
ยังไง
มันเข้าไม่ได้เหมือนกับจะบล็อกเขาก็เลยมีคนก็ก็ครับก็เลยมีคนก็ก็ทำลายที่สองขึ้นมาที่ห้าพันคน
เออ อ๋อมันเต็มหรือเปล่า อ๋อครับ ครับ
นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ย จุดนั้นก็คือผมแก้ปัญหาหนี้อย่างเดียวนะครับ
ครับเราเป็นไงเราทำยังไงฮะคุณปัญญาเราทำยังไง
คือปัญหาหนี้เนี่ยผมก็คุยกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในขณะนั้นก็คือผู้ว่าภัคพงศ์
ครับ อ๋อเข้าไปคุยเลย ครับ
ผมก็บอกว่าท่าน วิกฤตหนี้สินเนี่ยเมื่อคนเนี่ยมันถึงตาจนขึ้นมา
อืม
มันพร้อมที่จะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างได้
ครับ
ก็เหมือนกับกรณีแทนตาลัม
อืม
เมื่อคนไม่เอาแล้วยังดันทุลังเขาก็เผา
ครับ เออ
มันก็แค่นั้นมันก็จุดจบก็คือเผา
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่อยากจะเห็นวิกฤตที่เกิดการเผาศาลากลางและจวนผู้ว่า
ครับ
ผมก็บอกว่า
<laughs> เออ
สิ่งที่ท่านจะต้องทำก็คือท่านจะต้องทำก็คือ เอ่อจะต้องตั้งคณะทำงานขึ้นมาคณะหนึ่งเพื่อแก้ปัญหาหนี้
ครับ อืม
เพราะว่าในระบบถ้าไม่ใช้ระบบราชการเนี่ยจะเอาจะเอานายปัญญาไกรทัศน์เนี่ยถ้าผมยังอยู่ในตำแหน่ง
ครับ
อยู่ในตำแหน่งของนักคนที่ดูแลท่องเที่ยวชุมชนผมทำให้ผมทำได้เพราะผมใช้ตำแหน่งหน้าที่ผมได้แต่ในขณะที่ผมไม่ได้อยู่ในตำแหน่งหน้าที่ตรงนั้น
อ่า ครับ อืมครับ
ผมจะทำยังไง
ครับ
ผมก็เลยต้องอาศัยจังหวัด
ประสานประสานเนาะ
อาศัยจังหวัดให้ออกคำสั่ง
ครับ อืม
จังหวัดก็ยึกจักยึกจักยึกจัก
เออ
สองสามอาทิตย์ยังไม่ยังไม่ทำ
ครับ
จนกระทั่งผมยั่วผมก็บอกว่าขณะนี้รอคำสั่งจากแต่งตั้งจากคณะแต่งตั้งคณะทำงานอยู่
<laughs> ครับอืม
แต่เทวดาในศาลพระภูมิหาปากกาไม่เจอ
เออ
นะครับในที่สุดเนี่ยก็เจอปากกาหล่นอยู่ในศาลพระภูมิพอดีก็ก็เลยออกคำสั่งในเย็นนั้น
เออ ครับอืม
นะครับพอออกคำสั่งในเย็นนั้นเนี่ย ในการประชุมรอบแรกจริงๆผมยังอยู่กรุงเทพนะครับแต่ทุกอย่างเนี่ยผมก็ใช้ระบบ
ครับ อ่า
ออนไลน์นะครับ
ครับ
ก็พอติดต่อกันปุ๊บเนี่ยผมก็ส่งทีมงาน จริงๆก็ไม่ใช่ทีมงานหรอกผมก็ส่งคนเข้าไปฟังแทน ก็คำหนึ่งที่เขาพูดในที่ประชุมเขาบอกว่า ฝากบอกคุณปัญญานะ
ครับ
อย่าเก่งแต่อยู่ในบ้านอย่าเก่งแต่อยู่ในกรุงเทพ
เออ เออ
ให้ลงมาได้แล้วแน่จริงลงมาช่วย
อ่า แล้วยังไงต่อลงมาไหม
ผมก็บอกว่าเปิดทางให้ผมดิ
อ่า
เปิดเกาะให้ผมเดี๋ยวผมลงมา
ครับอ๋อ
ผมก็ขับรถลงมา
ช่วงนั้นยังยังยังปิดยังปิดเกาะอยู่นะอ๋อครับ
ครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เข้าไปประชุมคณะทำงาน
ครับ
ผมก็เห็นว่าไอ้นั่นเวลาประชุมทีก็มานั่งอ่าหน่วยงานนี้แถลงผลงานหน่วยงานนี้แถลงผลงานมันไม่ใช่เวลาที่จะต้องแถลงผลงานคนอดจะตายอยู่แล้ว
อืมอืมก็ต้องมาช่วยประชาชนละช่วงนั้น
ผมก็เลยบอกว่าเอางี้ไหม
ครับ
ทำสักอย่างหนึ่ง
อืม
จับเจ้าหนี้ชนลูกหนี้
อืม
ทุกคนก็บอกว่าระเบียบไม่เปิดผมบอกระเบียบคืออะไร
อ่า
ระเบียบไม่ใช่อาญาสวรรค์ ที่เราแก้ไม่ได้
อืม อืม
กฎหมายทุกกฎหมายเนี่ยมันมีทางออกหมด
อืม อืม
เพราะอะไรเพราะว่า ในเวลาร่างกฎหมายอะไรก็แล้วแต่
ครับ
มันจะมีคณะยกร่างในสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา
อืม ครับ
ในแต่ละมาตราแต่ละวรรคเนี่ยเขาก็จะมีคำติ่งคำอธิบายไว้ว่ามันเดินได้อย่างไรและมันแก้ได้อย่างไรหรือมันแก้ไม่ได้อย่างไร
คือ
อ่าเป็นไงพี่วัดเป็นไงฮะ
คือคือมันมีมันมีลักษณะของเขาเรียกว่าคำอธิบายความ
เพราะฉะนั้น
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา
ของกฎหมาย
เราต้องไปตีตรงนั้นว่ามันจะเดินทางออกยังไง
ครับ ครับ
ทุกอย่างมันมีทางออกหมดอะ
อืมอืม
บ้านก็ยังสร้างทางออกเลยออกไม่ได้ก็ปีนหน้าต่างงัดหลังคายังได้เลยเห็นไหมโจรงัดเข้ามาถูกไหม
ครับ เออนะ เป็นไงหลังหลังจากนี้ยังไงฮะเราเราเราประสานยังไง
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นหลัง ก็ก
คุณปัญญา
็ในที่สุดเนี่ย
ครับ
พอประชุมเสร็จผมก็เดินเข้าไปหาผู้ว่า
ครับ
ผู้ว่าพระกระพงก็เรียกหัวหน้าสำนักงานจังหวัดหัวหน้าป๊อก
อ๋ออืม
บอกป๊อกเข้ามานี้หน่อยอ้าวฟังคุณปัญญาที่ว่าเขาจะทำไง
อืม
ผมบอกก็ จัดเลยจัดงาน ในที่สุดผู้ว่าก็เลยถามบอกป๊อกเรามีตังค์อยู่เท่าไหร่
อืม
เรามีงบไหม
เออ ครับ
หัวหน้าป๊อกก็บอกว่า มีงบผู้ว่าซี อี โอเหลืออยู่สี่แสนบาท
เออ
ผมบอกผมไม่เอาขนาดนั้นหรอกผมเอาสิบเปอร์เซ็นต์พอ
อืม อืม
ก็เลยจัดงานในวันนั้นก็ได้มาสี่หมื่นสองพัน
ครับ
นะครับก็ที่ศาลาประชาคมเมื่อวันที่สิบหกสิบเจ็ดมิถุนายน
อ๋อฮะ ครับ ครับ อืมมีมีภาพไหมน้องกิตมาดูห่น่อยฮะอ๋อนี่ฮะใช่ไหมฮะ
แต แต่คนเนี่ยเขาไม่เข้าใจวิธีการในการทำงาน
ครับ
ผมเวลาทำเนี่ยผมมองอนาคตนะครับผมไม่
อืม
ได้มองแค่ตรงนั้น
อืม
การเจรจาปรับหนี้เนี่ยคนที่มานั่งคุยเนี่ยไม่ใช่เจ้าของแบงค์
อืม
ไม่ใช่เจ้าของลิสซิ่ง
ครับ
เจ้าของลิสซิ่งถ้าอยู่ในถ้าอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เขาก็คือผู้ถือหุ้นใหญ่
ครับ
ถูกไหม
ใช่ใช่
หรือถ้าไม่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เขาก็คือเจ้าของร่วมเพราะฉะนั้นทุกคนที่เข้ามาเนี่ยก็คือลูกจ้าง
อืม
อืม
ถ้าว่าเจรจาไม่ดี
อ่าครับ ครับ
ถ้าเจรจาไม่ดีเผลอเผลอตัวเองก็ถูกไล่ออก
เออ
ใช่
ถูกไหมเพราะฉะนั้นผมมองข้ามอนาคตไปผมก็คุยกับผู้ว่าว่าถ้าเรามีอัยการคุ้มครองสิทธิ์เข้ามาล่ะ
ครับ
ถ้าเรามีตำรวจระดับผู้กำกับสอบสวนเข้ามาล่ะ
อืม
เห็นไหมที่เมื่อกี้นั่งอยู่ถ้าเรามีศูนย์ดำรงธรรมเข้ามาล่ะ
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าผมก็บอกทุกคนบอกว่า ทั้งพันสี่ร้อยกว่าคนที่วันนั้นที่มา
อืม
สองวันนะครับ
ครับ
ผมบอกว่าทุกคนอย่ายึดนะ
ครับ
สู้ในชั้นศาล
อืม
เวลาเราสู้เราใช้เจตนาเราสู้เรื่องเจตนา
ครับ อ่า
เราไปต่อรองกับแบงค์แล้วเราไปต่อรองกับลิสซิ่งแล้วเราไปต่อรองกับไฟแนนซ์แล้ว
ครับ
เมื่อเราไปต่อรองเขาไม่ฟังเราอะ
อ่า
ในเมื่อจังหวัดทำเนี่ยเราก็เข้าไปอีกอะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเราไม่มีเจตนาเบี้ยวแต่ตอนนี้เราไม่มีตังค์
ครับ
อืม
อืม
เงินก็ไม่มีงานก็ไม่มีตกงาน
ครับ
วันนั้นช่วยได้กี่คน
อีก วันนั้นก็ประมาณ ที่ผมส่งไปแบงก์กรุงเทพเขารายงานผมมาว่าที่ผมส่งไปทั้งหมดร้อยกว่าคนเนี่ยผ่านหมด
ผ่านหมด
อืมนะฮะ
นะครับ
เอาเอา
ก็ไอ้นี้เป็น
เพราะฉะนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ
เออเพราะฉะนั้นเดี๋ยว
อืม
แป๊บหนึ่งทีนี้พอมาเสร็จปุ๊บในตอนทำเนี่ยผมก็พอจับปุ๊บเนี่ย
ครับ ครับ
ผมก็มองว่าถ้าว่าเวลาขึ้นศาลปุ๊บเนี่ย
อ่า
ศาลก็ไอไอไอโจทย์เนี่ยมันก็จะเรียกอยู่สามอันด้วยกัน
ครับ
ก็คือหนึ่งค่าติดตามทวงถามและค่าทนาย
อืมอืม
สองค่าดอกเบี้ย
ครับ
และสามก็คือเงินต้น
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าศาลเห็นว่าเรามีเจตนาไม่ไม่เบี้ยว
อ่า
ศาลก็จะตัดค่าติดตามทวงถามและทนายตัดดอกเบี้ยเหลือแต่เงินต้น
ใช่
อ่า
เพราะฉะนั้นเงินต้นเนี่ยถ้าเราต่อสู้จริงๆเนี่ยเราก็คุยกับศาลไป
ครับ อืม
บอกว่าขณะนี้เราไม่มีรายได้ศาลก็ตอบว่าเอาแล้วจะผ่อนเมื่อไหร่
อืม อืม
ผลมันมีรายได้
เราก็บอกศาลดิบอกว่า เรามีรายได้วันไหนเราก็ผ่อน
อ่าตอนนี้เราไม่มีเรายังไม่มี
เออเพราะฉะนั้นมีรายได้ก็ก็ถามถ้าเกิดศาลถามว่าจะผ่อนเท่าไหร่เราอาจจะไปบอกว่าสามพันก็ได้ห้าพันก็ได้
เออนะ
แล้วแต่
ครับ
เพราะฉะนั้นนั่นคือเจตนารมณ์ที่เราจะแถลงศาลไป
ครับ ครับอืม
ซึ่งถ้าศาลเมตตาศาลก็วินิจฉัยออกมาเป็นคำตัดสินถูกไหมเพราะฉะนั้นนี่คือประเด็น
ครับ เออนะครับ ครับ
นะแต่พอหลังจากทำตรงนั้นเสร็จ
ครับ
พอผู้ว่าย้าย
อืม
ผู้ว่าคำสั่งย้ายวันที่สิบห้ามิถุนา
ครับ
สิบแปดมิถุนาพอเสร็จงานนี้ผู้ว่าก็ขึ้นไปเพชรบุรีเลย
เออ
อืม
คุณปัญญาดำเนินการไงต่อในพื้นที่
เพราะฉะนั้น ในส่วนของคณะทำงานก็เลยไม่ขยับเลยไม่ประชุมเลยเนื่องมาจากว่านโยบายผู้ว่าคนใหม่ก็ไม่ชัดเจนเรื่องนี้
ครับ อ๋อครับ ครับ ครับอืมอืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเจตนารมณ์ของผมที่ผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะมาทำให้
ครับ อ่า
อ่าถ้าว่าแก้ไม่ได้เดี๋ยวผมมาแก้ให้ถามว่าผมจะแก้ยังไงนี่คือนโยบายของผม
อ่า ครับเอาละฮะ
อืม
เวลาแก้เนี่ยผมก็กลับไปกลับไปกรุงเทพ
อืม
นี่หมายถึงถ้าเป็นนายกอบจ
ในวันนั้น ครับ
อืม
ผมก็กลับไปนั่งคุยกับนักวิเคราะห์ในตลาดหลักทรัพย์
ครับ
นะครับว่า เอ้ยไอไอการที่เขาจะตั้งกองทุนเนี่ยมันตั้งกันยังไง
อืม อืม
เห็นไหมพวกห้างสรรพสินค้าก็ดีโรงแรมก็ดีมันจะมีกองทุน
ครับ
ที่ซื้อขายกันในตลาดหลักทรัพย์
ครับ
ก็พี่พี่ทำได้
อ่า
แต่นั่นหมายถึงว่าพี่ต้องมีตำแหน่ง
อืม
แต่ถ้าพี่มาในฐานะนายปัญญาไกรทัศน์ forget it เลย
เออ
ก็คือลืมเลยพี่ก็ขับรถกลับไปบ้าน
ยาก ครับอืม
นะเพราะฉะนั้นผมก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวผมจะลงสมัครให้
ครับ
แต่ต้องช่วยผมนะเขาบอกเอาละถ้าพี่ได้ตำแหน่งมาเดี๋ยวจะคุยมาคุยกัน
อ่า เออ
นะซึ่งผมก็เล็งไว้แล้วว่าผมจะให้ใครเป็นคนทำเรื่องนี้ให้ผม
ครับ อืม อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าแล้วเงินมาจากไหนเงินมาจากง่ายๆก็คือคนที่เล่นหุ้นนั่นแหละ
ครับอืม
ถูกไหมหุ้นมันก็มีขึ้นมีลงมีปั่นมีทุบ
อืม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 
ถูกไหมเพราะฉะนั้นพอเงินมาตรงนี้เนี่ยถามว่าเงินตรงนี้เนี่ยมันจะเดินต่อยังไง
ครับ
ก็กลับมาถึงเงินก้อนนี้เนี่ยเราก็กลายเป็นว่ากองทุนเพื่อ แก้ปัญหาหนี้สิน
อืม
ในอุตสาหกรรมในภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต
ครับ
ถูกไหม
นี่คือนโยบายที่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 จะทำใช่ไหมฮะครับ
ถ้า ถูกต้องเพราะฉะนั้นถ้า ถ้าโรงแรมนี้มีปัญหาอ่าเข้ามา
ครับ
เราเรียกแบงก์เข้ามากองทุนเรียกแบงก์มาเอ้ยแบงก์ตอนนี้กองทุน
อืม
จะขอซื้อซื้อหนี้
อืมอืม
เข้ามาบริหารจัดการหนี้อ่าพอเข้ามาเสร็จปุ๊บกองทุนกับเจ้าของโรงแรมก็มาร่วมบริหารจัดการกัน
อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นนั่นคืออันหนึ่ง ทีนี้ถามว่าถามว่าแล้วในระดับรากหญ้าเราจะทำไง
ใช่ รายเล็กรายเล็ก
ระดับรากหญ้าเนี่ยมันก็จะมีหนี้ส่วนบุคคล
อืม
ถูกไหมหนี้ส่วนบุคคล
ก็เป็นหนี้บ้านบ้างหนี้รถบ้าง
ถามว่าในตำแหน่งถ้าผมไปในฐานะนายปัญญาไปคุยกับแบงค์แบงค์ถามแล้วมึงเป็นใครอ่ะ
อืม
ถูกไหม
มีมีนโยบายไหมครับนโยบายมามาดูนิดนึงครับ
แต่ นี่นี่คือนโยบายของผมไง
ไม่ไม่ก็
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นผมก็เลยคุยกับเขาตรงนั้นว่า
ดูดูรายละเอียดนิดนึง ครับ
ถ้าว่าผม
ครับ
ได้รับเลือกเป็นนายก
อืม
ผมก็จะนั่งคุยกับแบงค์
ครับ
ถามว่าแบงค์ไหนหนึ่งกรุงไทย
ครับ
สอง ออมสิน
อืม
สามธกส
อืม
สี่อาคารสงเคราะห์มานั่งคุยกันเลย
แบงก์รัฐอ่ะพูดง่ายๆแบงก์รัฐอ่ะ
แล้วก็มานั่งคุยกันว่าเป็นไปได้ไหม
อืม
สี่แบงค์เนี่ยมาลงขันกัน
ครับ
ตั้งกองทุนรีไฟแนนซ์ซื้อหนี้คืนของชาวบ้าน
อืมอืม
ถูกไหมฮะแต่ละคนเป็นหนี้เท่าไหร่ก็ซื้อหนี้คืนกันแล้วก็มานั่งคุยกันว่าอ่าไอ้นี่มีเป็นหนี้รถรถขณะนี้เป็นหนี้อยู่เท่าไหร่
ครับ ครับ
สมมุติว่าเป็นหนี้สามแสนสามแสนก็เอาไอ้นี่ก็ซื้อหนี้คืน
อ่า ครับ
แล้วก็มา มาส่ง
อืม
ส่งทางกองทุน ถูกไหมนี่ก็คืออีกระบบหนึ่ง
อืม
ที่เราสามารถทำได้
ครับ
ถูกไหมฮะ
อืม
ทีนี้พอมาเสร็จตรงนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องย้อนกลับมาถึงมาดูว่าในในตัวพนักงานของโรงแรม ที่ผ่านมาในอดีต
ครับ
โรงแรมนะครับจะหนีภาษีหรือไม่หนีภาษีผมยังไม่เอ่ยถึง
อืม
นะครับโรงแรมเนี่ยเขาจะมีเงิน service charge สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ที่เขาจะชาร์จจากคนมาพัก
ครับ ครับ
service charge สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาก็จะให้พนักงาน
อืม
เฉลี่ยกันตามจำนวนของพนักงานในโรงแรมทั้งหมด
ครับ
ถูกไหม เป็นไปได้ไหมเราจะมานั่งคุยกับพนักงานแต่ละหาดโรงแรมแต่ละหาดว่าถ้าคุณได้
อืม
service charge สิบเปอร์เซ็นต์ อะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มา
ครับ
ตัด สิบเปอร์เซ็นต์ นี้มาเข้าซื้อหุ้น
อ่า
เราตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ขึ้นมา
ครับ
ในวันหนึ่งที่คุณมีปัญหา
อืม
คุณมากู้สหกรณ์เพราะฉะนั้นมันก็จะตัดปัญหาเหล่านี้ออกไป
เออ ครับก็เป็นแนวทาง
เราจะไม่เห็น
อ่า
พนักงานโรงแรม
ครับ
พนักงานไอ้พวกไกด์
ครับ
หรือพวกบริษัททัวร์
ครับ
ไปยืนเข้าแถวขออาหาร
อืมอืม
เราจะไม่เห็นใครไปยืนเข้าแถวขอถุงยังชีพและขอนม
ครับ อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
อ่าทีนี้มาถึงเจตนารมณ์ในตอนที่ผมทำ ทำลายภูเก็ตไม่ทิ้งกัน
ครับ
ย้อนกลับมานิดหนึ่ง
ครับ
ปรากฏว่าวันหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งก็โพสต์มาถึงมาหาในไลน์ก็บอกว่าไลน์นี้ช่วยได้ไหม ลูกกินน้ำอุ่นมาสามวันแล้วไม่มีนมกิน
อืม
อ่าลงหัวผมอีก
เออลำบากใช่ไหมฮะ
ผมก็เลยเอาวิ่งหาอ้าวใครมีใครมีนมบ้างช่วยกันหน่อย
ครับ ครับ
นะอ่ะไอ้นู่นก็บอกว่าไม่มีข้าวกินไอ้นี่ก็บอกว่า ลูกไม่มีข้าวไปโรงเรียน
อ่า
ในที่สุดไลน์ผมก็เริ่มแปลงสภาพมาอีกแล้ว
ครับอืม
แตกสาขามา
ครับอืม
สาขาหาถุงยังชีพหานม
ครับ
นะอ่าพอมาถึงหาถุงยังชีพหานมปุ๊บเนี่ย
ครับ
ก็ มีคนเข้าไปช่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นของ
ครับ
โรงพยาบาลสนามที่รับบริจาคมานะครับไม่ว่าจะเป็นอัยการตะวัน
อืม ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณยักษ์จากเซ็นทรัล
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณวรพงษ์ที่โรงแรมดารานะครับแล้วก็พรรคพวกผู้ที่ไม่ประสงค์ออกนามแต่ อยู่ๆก็มีคนบอกว่า คุณปัญญามีคนส่งไข่มาสี่สิบถาด
อ่าก็คือก็คือช่วงช่วงนั้นคุณปัญญาก็คือเรามีการดำเนินการประสานงานแล้วก็ในส่วนของการลงพื้นที่เนี่ยเราก็มีการไปช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง
จะไปส่งที่ไหนอะไรเงี้ย เออผมก็ไปแจกตรงนั้น ครับ ครับ
ช่วงที่เกิดโควิดนี่คือในส่วนของอ่านโยบายที่มีการเร่งนะครับเจรจาแก้ไขปัญหาหนี้ตามแนวทางตามนโยบายของคุณปัญญารวมไปถึงที่ผ่านมาเนี่ยคุณปัญญาก็ได้ลงพื้นที่ในการเข้าไปช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนผ่านกลุ่มไลน์ภูเก็ตไม่ทิ้งกันนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้เนี่ยมีนโยบายในเรื่องของการยกระดับนะครับให้จังหวัดภูเก็ตเนี่ยเป็นในเรื่องของ
ครับ ครับ นะ
มวยไทยโลกด้วย
มวยไทย
ครับ
เออนะ
อยากอยาก
เดี๋ยว
น่าสนใจมาก
อยาก
ไอกองทุนที่ผมเรียกก็คือกองทุนบริหารจัดการหนี้อุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต
ครับ ครับ
ที่เราจะตั้งเป็นกองทุน
อ่าครับ
นะครับ
แล้วก็ไอ้ไอ้เรื่องสหกรณ์สหกรณ์นี่ผมเสริมให้นิดนึงว่า
ทีนี้อ่าทีนี้
ครับ
จริงๆจริงๆเหมือนในภูเก็ตเองควรมีลักษณะนอกจากที่ว่า
อ่า
ผู้ใช้แรงงานหรือว่า
ครับ
พนักงานจะพึ่งพาแรงงานกระทรวงแรงงาน
ครับ ครับ
เราควรจะมีการจัดตั้งกองทุนระดับจังหวัด
ครับ
คือ
เรื่องเรื่องอ่า
ซึ่งเป็นแนวคิดที่
คือคืออย่างนี้
ครับ
ผมเห็นจากบทเรียนในตอนที่คนตกงานกันเยอะๆแต่ละคนก็เรียกร้องขอ
ครับ
ให้สำนักงานประ